สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผม ส่งงานครับผม บรรยากาศ อยู่ทงหน้าครับ เปลี่ยนบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นมือสอดครับผม มือสอดสอง กำข้อหนึ่งครับ สเปกกับ ล่างร้อยสามสิบห้าครับ ล่างร้อยสามห้าชักเจ็ดห้าครับผม สเปค ซ้ำกันเบิดครับ ทิ้งปลายไปสี่สิบกว่าๆ
ได้บ่
เอามาเทียดยิงกันมึงครับ เอา ท้ายเนี่ย เดี๋ยวขึ้นได้ โอ้มันไปไกลเลย
ดินง่ายง่องเลย
เมืองไม่ตัวนี้ จืดครับ
บ่ถึก
สากเอาไหมเอาไหม
ยิงใหม่เลย สามกระบอกจัดส่งวันนี้เด้อจ้าอันนี้
ลงวันนี้แหละครับผม มือสั่นมือสั่น
เขาอยู่
โอเคครับผมผ่าน ก็ ฝากติดตามด้วยเด้อครับผม จบคลิปซ้ำนี้เนาะสวัสดีครับ